วิดีโอไหมเนี่ย นี่ก็ตัดนะครับ เดี๋ยวลองมาตัดดู
ผมก็ต้องไปตาม
อ่านะครับ ใครดูไลฟ์ผมอยู่นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
ก้มหน้า ซอยมือ ยกเก้าสิบ
ใครอยู่แถวคลองสาน
ยกเก้าสิบ
นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะครับ
ผมก้มหน้า ครับ
ก็มาเปิดหน่วยบริการประชาชนนะครับ
ครับ แล้วก็ วนตามตามรอยเดิม ครับผม
นี่โดย อาจารย์จากไหนนะครับเนี่ยผมไลฟ์อยู่ครับอาจารย์
ครับผมศูนย์ฝึกอาชีพวัดวรจันยวาสครับมาได้เลยครับ
อ่า มาได้เลยนะตอน
ครับมีช่างฝีมือดีนะครับ
นี่
เชิญเลยครับเชิญเลย
มือเบามากเลยครับ มือเบามากเลยเออเอาแล้วมันเหมือนหมอฟันเลย
ครับ <laughs> ใช่ครับผิวผิวครับ
เออ ตัดฟรีครับ คุณไพวันแสงลีนะครับมานะครับ
ครับมาเลยมาเลยครับ
อ่าโอ้โห มีคนอ่าคุณโชติวัฒน์บอก ช่างตัดผมน่ารักมากเลยนี่โอ้โหเห็นไหมมานะครับ
แล้วซอยมือซอย ผมให้หมด
ตรงเราอยู่ที่ โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะครับ
ยกเก้าเออใช้กรรไกรตัด
ก็เข้าได้ทั้งทาง
ยืนข้างหลังคีบมืออ่าเก็บกรรไกรไว้มืออ่า
สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ถนนเจริญนครนะครับก็วันนี้มาลงชุมชนนะครับ
นั่นแหละซอยมือข้าง
อ่ายังไงทุกคนก็ฝากมานะครับ
ข้าง
ใครอยากให้ไปที่ไหนนะ
หวีข้างหลังเออ ยกผมถักปลายนำโอเค
อ่าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
อ่าเล็มไปนิดเดียวแค่เซนหนึ่งครับเซนหนึ่งโอเคนั่นแหละทำแบบนี้รอบหัวเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เชิญเลยนะครับเดี๋ยวท่านสสหล่อแล้วครับ
นี่ อ่ารอทุกคนอยู่นะครับ เดี๋ยว
ถึงบ่ายสอง
ถึงอ่าถึงบ่ายสองฮะบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ
ครับ
ก็มามานะครับ ก็ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาวันนี้วันวันหยุดด้วยใช่ไหมครับอาจารย์เนาะ
วันหยุดครับวันหยุด
ก็อันนี้ถือว่า
สบายสบายเลย
ถือว่าเป็นนักเรียนได้ได้ฝึกด้วย
ครับได้ฝึกด้วย
นะครับแล้วก็ได้ลดภาระค่าใช้จ่ายของทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็อันนี้ก็ฝากนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้นะอ่าฝากตัวเอง
ครับเป็นกิจกรรมดีๆครับ
อ่าฝากตัวเองถือไลฟ์หน่อยอ่ะเข้มเข้ม
อืม
อ่ามันเปลี่ยนกล้อง
หมุนหมุนกล้อง
อ่า กินเลยครับ แล้วใครจะมานะครับเผื่ออยากสมัครสมาชิกอะไรก็เอาทะเบียนบ้านมานะฮะได้นะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสำเนานะครับ เอาสำเนามานะฮะ ก็ใครอยากให้ไปที่ไหนอีกก็บอกนะครับอ่าจะให้เผื่อประสานขอรบกวนอาจารย์อีกรอบนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีกับสสครับ
ให้มาเนาะ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวเข้มเดี๋ยวให้น้องเข้มพาเดินบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปสัมภาษณ์
อ่าได้ครับลองลองเดินรอบรอบไปได้ดู
สัมภาษณ์ดูอ่า
ด้านนู้นเลยก็ได้ครับ
คือไม่เคย
ไม่ได้จะดูไปยัง อ่า ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวจะว่าเออ
มีเด็กๆด้วยนะครับ
อ่า เดี๋ยวจะอายตัวเองนะบอกกันนะ
แม่
ช่าง ช่างไม่ธรรมดาไม่ใช่ครูครับจำนะช่างมีอาจารย์นะ ช่างมีอาจารย์ อันไหนขาดตกหล่นก็อย่าว่าขออภัยนะ ติได้แก้ไขได้อยากให้เกียร์กันนี่ไม่น่าข้างบนน่ะ อย่างลุงตาไหม
อยากเรียนก็ไปเรียนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้
อย่างเงี้ยเสียค่าใช้จ่ายค่าเรียนไหมครับ
ไม่มีเลยครับเรียนฟรีครับสมัครสมัครฟรีเรียนฟรี
โอ้โห ฝึกอาชีพเนาะ
ครับฝึกอาชีพครับ
อืมสุดยอดเลยมีมีตัดผมอย่างเดียวหรือว่ามี
มีหลายอาชีพนะครับมีช่างไฟฟ้าช่างเสริมสวยอาหาร เอ่อเกือบเกือบทุกอาชีพนะครับศูนย์ฝึกอาชีพของเรากทมนะครับ
อ๋อ
เราไปเรียนได้นะครับ
จริงๆมันก็มีหลายที่ใช่ไหมนะศูนย์ฝึกอาชีพอะผม
อ่ามีหลายที่ครับ
ตรงตรง
ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็น วัด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้ตรงตรงไอ้
<laughs> อ่าจรัญจรัญสั่ง
เออจะสามห้า
ของกทมนะครับ
แฟนผมก็จะไปตอนนั้นจะไปเรียนตัดขนสุนัขอยู่ครับ
เออได้มีครับ
เออ
เราก็จะเพิ่มวิชาที่แบบประชาชนสนใจ
เออช่างไฟฟ้านี่ก็น่าสนใจนะ
โอ้ไฟฟ้าครับดีมากเลยต่อปลั๊กเองได้
อืม
เช็คไฟไฟฟิวขาด
คืออย่างน้อยก็รู้อ่ะก็คือเป็นอะไรที่ติดตัวเนอะ
เบื้องต้นนะครับ ใช่ใช่เป็นติดตัวดีกว่าจะไปเรียกช่างมาห้าร้อยพันหนึ่งครับการทดสอบ
เออบางทีมันก็อยู่
เป็นการช่วยเหลือประชาชน
มันมีซ่อมเรียนซ่อมมือถือไหมครับยังไม่มีอ่ะ
มีซ่อมมือถือซ่อมแอร์
เออซ่อมมือถือน่าสนใจเนาะ
ครับ
นี่ เป็นเอ่อการตัดผม outdoor ที่แบบเออวันนี้อากาศดีนะแล้วก็ จริงๆก็น้อยครั้งที่เราจะได้ไปตัดผมด้านนอกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีกระจกนะฮะ คือลุ้นเลยทีเดียว เออมันก็เออมันเออมันเป็นความรู้สึกแปลกๆนะ
ใช่
เออจริงจริงจริง แต่ก็นี่แหละครับต้อง
ครับซอยปันป่าครับตรงนี้ก็ซอยปันป่าทำให้ผมอ่าปลายผมมันพลิ้วนะครับ
อืม อืม ผมไม่ต้องเซตอะไรเลยใช่ไหมครับอาจารย์ผมแบบขอแบบเพราะผมไม่เซต
ใช่ ไม่เซ็ตเลยครับทรงนี้
เออ เอาแบบทรงตื่นมาแล้วแบบไปสภาเลยครับอาจารย์
อ่า <laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวรอดูวันจันทร์อังคารนะครับมีประชุมสภาเดี๋ยวอาจารย์ต้องดูเผื่อผมเนี่ย
ครับ ได้ได้
เป็นผลงานของอาจารย์และนักเรียนในสภาเอาไปโม้ได้เออจริง
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
ทรงนี้แหละ
ครับ
นี่ผมแบบตอนผมได้เป็นสสเนี่ยผมก็ไปตัดสูทตัดรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยในในในพื้นที่นะผมก็แบบ
อ๋อครับครับเป็นการ
ก็เลยบอก ช่วยเออบอกเราก็
ช่วยช่วย ในพื้นที่เราอะเนาะ
ใช่เราก็ภูมิใจให้เขาแบบรู้เนี่ยสสใช้
ครับดีครับดีครับ
เออในสภา
ชื่ออะไรลืมชื่ออะไร
เท่าพิภพครับเท่าพิภพ พอทหารสะกดนะ
นามสกุลอะไรครับ
ลิ้มจิตรกรครับ
โอ้ยเห็นในสภาบ่อย
ใจเรียนมา เออผมผมทำเรื่องเบียร์อะไรอย่างเงี้ยทำเรื่องคราฟต์เบียร์ที่แบบแต่ก่อนผมทำเบียร์แล้วผมโดนจับครับอาจารย์
อ๋อ
ใช่ใช่ผมทำเบียร์แล้วโดนจับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวตอนนี้ทำกฎหมายให้มันถูกกฎหมายเดี๋ยว
เออเออ
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวไปฝึกฝึกอาชีพเดี๋ยวไปฝึกอาชีพที่โรงเรียนของกทม
โอ้ดีจังเลยผม ได้เลยครับสนใจเลยครับ
เออได้ได้ผมแบบสอนฟรี
ทำกฎหมายให้ถูกก่อนครับท่านสส
ใช่ใช่ แต่จริงอ่ะถ้าถ้าไปเรียนอ่ะน่าจะเรียนเรียน
อ่า
คือจริงไปเดี๋ยวนี้มันมีพวกทำอย่างเรื่องผมก็ทำกิมจิขายเขาก็ขายดีนะ จริงไอ้พวกเอออย่างเงี้ยหมักของหมักมันขายได้
โอ้
มีด้วยเขามีทำขนมเลยนะ
เออใช่ไหมเดี๋ยวทำขนมมาคนทำเยอะอะผมว่า
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปหา
มีช่างว่างอยู่
เนี่ย
มีจ้าเชิญจ้า
อ่านี่เลย
ออตัดผมผู้หญิงยาวผมยาว
คุณป้า
ผู้หญิงผู้หญิงอาจารย์เชิญเชิญ
ได้ได้จ้า
มาลูกสาวลูกสาวรับหน่อยรับหน่อย
คุณพี่เชิญเลยครับ
รับหน่อยรับหน่อย
อาโบก โบกมือรับลูกค้าหน่อยสวย
พี่นางขึ้นเข้าน้ำยัง
ๆได้
มีคนบอกว่าหล่ออยู่แล้วค่ะท่านสส
โอ้ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ
ครับ ตอนนี้ท่านสสเริ่มจะรอแล้วครับ
เออต้องลอกเก่าๆคือจริงๆเนี่ยการตัดผมเนี่ยมันก็ คือทำให้เราประหยัดเวลาในการเช็ดหัวก่อนนอนครับ
อ่าใช่ครับถูกต้องเลย
คือแต่ก็อันนี้ก็มัน ก็แล้วแต่คนแล้วบางทีเราเราเน้นสบายเราไม่ค่อยเน้นรูปลักษณ์นะครับ
อ๋อใช่อ๋อครับ
คือผมก็เฉยๆอยู่แล้ว
ตัดทรงนี้น่าเปลี่ยน เพื่อนมัน
ดูท่านสสสบายๆอะเนาะ
เออผมชิวๆครับ
ครับดีจังเลย
ตัดสั้นนี่ ผมไปตัดผมลองทรงสั้น ลองทรงกลางก็น่าก็เปลี่ยน
สภาพเลยอะ
ผมก็โอเคผมก็คนธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ก่อนผมก็ ก่อนผมเป็นไกด์ครับอาจารย์
โอ้
เป็นไกด์เปิดร้านเบียร์อะไรเงี้ย
ก็กาแฟจะช่วยดีกว่า
ครับ
เป็นไกด์ตอนกลางวันเปิดร้านเบียร์ตอนกลางคืนแล้วมันก็ แล้วก็ลองมาทำดูคุณ Thanathorn เขาชวนมาทำก็ทำ
ที่เจ็บไม่เจอ
นี่
ถ้าไม่มีกับถ้าไม่มีกาแฟ มันไม่ร่วมงานก็จะเลยมาแล้วเอาหมดนะ จะได้หมด
นี่ต้องดูดูทรงผมของอาร์ตครับ ผู้ช่วยอาร์ต
นี่ค่ะ
เป็นไง
ไม่
สบายไหมอาร์ต
โอ้สบายครับ
ไม่ใช่สายสืบ
ไม่ใช่สายสืบพรุ่งนี้ถ้าไปผมไปม็อบเนี่ยอย่าทุกคนเป็นอย่ามองผมเป็นสันนิบาตแล้วกัน
นี่นอกเครื่องแบบเลยนะทรงนี้โอ้โหสุดยอดเลยอะ
ใช่
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ยมันโล่งหัวจริงพี่
นี่มันเป็นทรงแบบ ที่กำลังนิยมกันในช่วงนี้เลยนะครับเนี่ยทรงของอาร์ตเนี่ย
นิยมในม็อบใช่ไหม
อ่า
วิชิตมาตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยทุกคนยังไม่ถ่าย
เดี๋ยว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 ไม่นึ่งข้าวเหนียวให้กินเลยเดี๋ยว
เป็นระดับสูงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ลงมาระดับสูงเลยเหรอ
ไปศูนย์ก่อนค่อยมาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอชักดานะ ชักดาจะถักเปีย
<laughs>
เดินมา
นี่นะคะผู้หญิงก็มาตัดได้เหมือนกัน
ตรงนี้เขาเรียกว่าหลวงมัธยม พี่ดาเขาจะถักเปียให้เธอเอาไหม ขอบคุณมากเอาสิ
มันไม่หาย มันเหมือนกับไม่กิน
ว่า
เอาเลย เอาได้ได้เอาเอาได้ครับ
นี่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 ตัวนี้หายเป็นคนเอานั่นมาตัวนี้หายตัวนี้หาย
นึงนะ
มันออกไปมาแล้ว ยังทำวิบูลมันยังนั่นอยู่
ยังร้อนอยู่
เออมันมันยังเป็นอะไรบอกไม่ถูก
น้องหน้าเริ่มงอแล้ว
ไม่ไปเปียมันรอ
พี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผู้ว่าเนี่ยคนของเขายังไม่พร้อมนะเดี๋ยวคนเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็ลงเองอ่ะ
เดี๋ยวมันก็แปลกนะพี่นะ มันกี่ปีแล้วเจ็ดเจ็ดปีแล้ว ตั้งแต่รัฐประหารน่ะ แปดโอ้โหจะสิบปีแล้วไม่
เลือกตั้งเลือกตั้งผู้ว่าล่าสุดปีห้าหก
เออ เจ็ดปี
แล้วน่ะคือครั้งแรกคือครั้งแรกที่ผมใช้
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับ สบายแล้วนะโอ้หล่อเลย
ระวังบัง
เรียบร้อยเดี๋ยวปัดให้ท่านสส สะอาดสะอาดเลยนะ ผมดูว่า ถ้าใส่สูทแล้วเซ็ตผมอย่างเดียวก็เข้าสภาทัน
อืม
อ่าสบายสบาย
เลยสสมันต้องแบบยุ่ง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 
อ่าไม่ค่อยมีเวลาต้องแบบ
ไม่ค่อยมีเวลาครับเซ็ตอย่างเดียว
ต้องอย่าไปแบบเนี้ยบมากเนี้ยบนี่มันดูเหมือนไม่
ใส่สูทอ๋ออย่างเงี้ย รอเลย
สนใจประชาชน ใช่ไหม
<laughs> สนใจประชาชนดีครับโอเคปัดให้
ดู อ่า
ท่านสส
อ่าเสร็จแล้ว
โอ้
ครับผม
หล่อเลยหล่อเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปัดให้ท่านสสเลย ครับขอบคุณท่านสสมากนะครับที่ใช้บริการกับศูนย์ฝึก
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาชีพ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ตัวแทนประชาชน
เนี่ยใครใครดูอยู่นะครับก็มาทันนะครับขี่มอไซค์มาได้ที่โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะครับอ่าก็เข้าได้สองทางนะตอนอ่าตากสินซอยสิบเก้ากับเจริญนคร สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสี่วะใช่ป่ะอาร์ต
อ่าสี่สี่สิบครับ
เจริญนครสี่สิบ
สี่สิบเข้าทางไอ้นี่ก็ได้
แซ่ลิมแซ่ลิม
เข้าทางเอ้ยใช่เลยมันจะฝั่งของสารถ้าเข้า
โทรศัพท์สิ
ถ้าเข้าซอยตากสินสิบเก้า
อ่าเข้าตรงซอยแซ่ลิมอ่ะ
ตากสินสิบเก้าก็เข้าได้เลย
แล้วก็ตากสินสิบเก้า
ก็ตรงไปเลย
มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางนะตรงเลยตลาด
อยู่ตรงกลาง
มันจะมีวัดแล้วก็ข้างเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับเนี่ยก็
ถึงบ่ายสอง
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
หล่อเลยหล่อเลย
นี่ ต้องถ่ายต้องถ่าย
แล้วแล้วจะหยุดไลฟ์ไหม
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับอย่าลืมนะครับ เราอยู่กันจนถึงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ก็มากันได้นะครับยังไงขอบคุณที่ติดตาม อยากให้ไปที่ไหนก็ลองทักมาครับ ชุมชนไหนนะ อยาก ให้เราไปบริการ อยากให้เราไปพบเจอพูดคุยนะ ก็บอกได้นะครับ ขอบคุณมากครับ